กระดิ่งผมก็จะติดอยู่ประมาณนี้นะครับ อยู่ตรงช่วงเนี้ย ช่วงหนึ่งข้อหนึ่งข้อที่สอง มาเรามารอลุ้นกันทุกคนเนี่ย บริเวณนี้เป็นอ่างเก็บน้ำตอนนี้ก็เช้าๆอากาศกำลังดีไม่ร้อนมากนะครับ มารอลุ้นกันทุกคนว่าปลาตัวแรกของเราจะเป็นปลาอะไรนะครับผม ไป let's go ทุกคนมีตัวไหมทุกคน รอลุ้นกันนะครับทุกคนนะ เฮ้ยผมว่ามีว่ะทุกคนมันหนักๆอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยทุกคน วู้สองตัวเลยทุกคนดู แต่ <laughs> ทุกคน นี่ โอ้โห เอาละครับทุกคนนี่หมันๆไซส์งามๆนะครับทุกคนนะปลาขาวนะปลาขาวไซส์งามๆนะครับผมนี่ โอ้ไซส์งามๆเลยทุกคน นี่สองตัวเลยนะครับทุกคนทีเดียวสองตัว <laughs> สองตัวครับทุกคน มา เดี๋ยวเราเก็บปลากันก่อน ว้าว เออรอบนี้โอเคทุกคน อ่ะแต้ม อันนี้แต้มสองแต้มเลยนะครับทุกคนสองแต้มเลยนะครับ มา เฮ้ยลงไปแป๊บเดียวทุกคน ลงไปไม่ถึง10 นาที ไม่ถึง10 นาทีนะครับทุกคน เออหมานหมานทุกคนหมานหมานไม่ถึง10 นาทีนะครับ ไป รอลุ้นกันทุกคน น่าจะอยู่แล้วเนี่ยอุ้ยอยู่ไหมเนี่ย น่าจะอยู่นะทุกคนนะ น่าจะอยู่นะครับ น่าจะเป็นปลาตัวเล็กครับ อยู่ไหม เอาทุกคน ขาด เบ็ดขาด คนดู เฮ้ย เบ็ดขาดไปเลย ขาดไปเลยนะครับ มันล่างอ่ะ เฮ้ย ตัวใหญ่แน่เลยครับ โอ้โห เสียดายมากเลย เฮ้ย ขาดได้ไงทุกคน ต้องมัดใหม่ก่อน เนี่ย เอาละครับทุกคน วันนี้เราก็ได้สองตัวนะครับ ก็ตัวใหญ่พอสมควรนะ ก็ตัวกำลังดีนะ แต่ละ โอ้โห ตัวนี้ไม่รอดแล้วทุกคน โอเคทุกคน ได้สองตัว เดี๋ยวเราไปแช่ตู้ไว้เนาะ เดี๋ยวเราพรุ่งนี้เรามาหาเพิ่มทุกคน คลิปนี้ก็ได้แค่นี้จริงๆ มาตั้งแต่ 8 โมง ตอนนี้ก็ 10 โมงครึ่งแล้วทุกคน เดี๋ยวเรากลับไปนอนพักผ่อนก่อน เดี๋ยวไว้พรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้เดี๋ยวเราไปลุยกันใหม่นะ เรามาตอนเช้าเรามาตีตรงที่เดิม เพราะปลาเข้า แล้วก็ปลามันขาดไปตัวหนึ่ง กินเบ็ดขาดไปตัวหนึ่งนะครับ โอเค พรุ่งนี้แก้มือใหม่ทุกคน เราต้องได้ปลาใหญ่นะ เราได้แต่ปลาขาวนะทุกคนนะ โอเคครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจช่องตี๋ Easy TV ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าทุกคน Let's go.